คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มาค่ะกราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับชูก้าคนดีคนเดิมเพิ่มเติมกับช่องทางใหม่ของเรานะคะแอชูก้าสายปั่นนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้แอชูก้ากลับมาในเกม Queen of Bounty นะจ๊ะหรือว่าโจรสลัดสาวนั่นเอง มาดูตารางการจ่ายสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ก่อนนะคะไม่แนะนำให้ทำตามแต่ว่าแนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนสัญลักษณ์ scatter เป็นสัญลักษณ์ปืนใหญ่ตัวนี้นะจ๊ะสัญลักษณ์วายเป็นหีบนะคะตัวจ่ายแพงสุดเป็นกัปตันสาวนะคะรองลงมาตามภาพเลยนะคะแล้วก็ เอ เค คิว เป็นตัวจ่ายที่ถูกนะคะทุกคน เกมนี้ดีตรงที่มีสุ่มคูณด้านบนให้เราด้วยแล้วก็ scatter ลงสามตัวเท่านั้น หมุนฟรี ยี่สิบหมุนเลยนะซึ่งมีการสุ่มตัวคูณด้วยแต่มันยากตรงที่มันเป็นลายเดิมพันนะคะทุกคน อยู่ที่ว่าจะเข้าลายหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้มารอดูกันนะชูก้าขอแบบ ไล่ bet ไปเรื่อยเลยนะคะสำหรับ ยอดอทุนของแอชูก้าพกมาวันนี้ หกพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะคะขอไล่ bet ตั้งแต่หนึ่งไปเลยแล้วกันนะจ๊ะคอนเทนต์ไล่ bet ของเราเกมนี้ซื้อไม่ได้ฉะนั้นไล่ bet ไปเลยทุกๆทุกๆ bet สิบหมุนแล้วกันโอเค เริ่มเลย เอาสวยถ้ามันไหลต่อตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะ
Nice.
โดยส่วนตัวแล้วชอบนะคะ แต่มันยากตรงที่มันซื้อไม่ได้นี่แหละ scatter เข้ายากมาก
Nice. Excellent.
Excellent นะคูณสามแล้ว bet หนึ่งของเราส่งดีซะแล้ว
Come on. Yes! Wow! Great job.
โอเคทรงสวยหนึ่งหมุนสุดท้าย อ้าวดอกนี้หนึ่งจุดสอง
Nice. Excellent.
ไหลต่อ โอเคหมดแล้วกับ bet หนึ่งนะคะขอปรับขึ้น bet สองคอนเทนต์ไล่ bet ของเราจะรอดหรือร่วง
Yes! Wow! Nice.
scatter ลงไม่โอ้โห scatter ลงสองตัวหนึ่งตัวเองหนึ่งตัวโอ้ไม่มาจ้ะ
Excellent. Yes!
เปิดเทอร์โบนะคะเลยค่อนข้างไวสักนิดนึง
Nice.
bet สองทรงไม่ค่อย work เท่าไหร่งั้นเริ่มไปที่ bet สามเอาแถมให้หนึ่งที
Yes!
bet สามสิบอ่า bet สามสิบ bet สามสิบหมุนอ่ะเดี๋ยวจะเข้าใจว่า bet สามสิบนะ
Nice.
โอ้โหได้จ่ายต่ำนะทุกคน bet สามได้มา หนึ่งจุดสอง เท่านั้น
Nice.
หมดไปอย่างรวดเร็วค่ะ bet สามปรับขึ้น bet สี่เลยแล้วกันนะคะ ไล่ถูก bet ขนาดนี้ต้องเข้าแล้วไหม อืมเดี๋ยวว่าไม่มา
Yes!
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยนะ กัปตันสาวบาวดี้
Nice. Excellent.
อืมไม่ลงเลยทุกคน อาจจะยังไม่เจอ bet ที่ใช่หรือว่าไม้ที่ชอบนะคะ
Yes!
ใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับคอมเมนต์พูดคุยขอเข้ามาได้เลยเดี๋ยวแอดมาจัดตามคำขอนะหรือมาแชร์สูตรนะคะเผื่อ
Nice.
แอดชูก้าจะปังเหมือนคนอื่นเขามั่งนะโอ้ไม่มาเลยทุกคนไม้ห้าโอ้ทรงเกลือมากเลยอะ เอาหกแล้วกัน ตอนนี้ได้ทุก bet นั้นได้ทุก bet
Yes!
โอ้โห Q โอ้ยได้ A อยู่นะสวยงามค่ะ Q สวยต่อคูณสามไปแล้วขอคูณให้สักทีได้ไหม
Nice.
ยากมาก
Excellent. Yes! Nice.
ปรับขึ้น bet เจ็ดค่ะบางคนบอกว่าเป็นที่อัลกอริทึมบางคนบอกว่า เป็นที่ดวงนะคะหรือว่าช่วงเวลา ไม่ว่าอยู่ที่อะไรเราก็คาดหวังว่าเราจะกำไรเนาะโอเคตัวแพงนะคะตัวนาฬิกา
Nice.
โอ้ไม่มาเลยเธอ
Excellent. Yes! Nice. Excellent.
ตอนนี้ bet เรายังต่ำอยู่นะยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะทุกคน bet เจ็ด แล้วเธอจะเสร็จฉันก็แล้วก็ไม่มามันไม่เสร็จด้วยขอ bet แปดแล้วกัน bet แปดแสบ ตุ๊สหรือเปล่า
Nice. Excellent.
โอเคได้ A อยู่เอาคูณสามไปแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าจ่ายตามจริง
Yes! Nice. Excellent.
Excellent
Yes!
โอ้ scatter ก็ลงยากมากสุดๆ bet เก้าแล้วเธอจะร้าวราน อันนี้แอดตั้งเองนะแอดเรียกของแอดเองนะอ้าวมา
Nice.
ต้องมาแล้วไหม
Yes!
อ้าวดอกนี้สวย
Great job.
อ้าว great job ดอกแรกได้มาสี่สิบห้าเองเหรออู้
Nice. Excellent.
Excellent
Yes!
อู้จ่ายหนักๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
Nice.
ไม่มาเลยอ่ะ ตอนนี้ยังคง วนเวียนอยู่ที่ หกพัน นะทุกคน ปรับขึ้นเลย bet สิบละกัน ตอนนี้ bet เก้าหมดไปแล้ว bet สิบ เราเป็นคอนเทนต์ทุก bet นะคะ ทุก bet ทุก bet สิบหมุน
Nice. Yes!
คิวโอ้คิวไม่มาพาเราเครียด
Nice. Yes!
อืมหมดไปอย่างรวดเร็ว บทจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลย
Nice.
อืม ไม่ลงจริง
Yes!
อ้าว ดอกนี้เท่าไหร่ อู้ยี่สิบแปดเบาจัด
Nice.
bet ยี่สิบนะทุกคนตอนนี้ อ้าว หมดไป bet ยี่สิบ ปรับขึ้นเลย
Nice.
ตั้งแต่หมุนมานี่เป็นร้อยแล้วนะ แต่ scatter ไม่ลงเลยนะคะ ซื้อไม่ได้ด้วยเกมเนี้ย อ่ะสามสิบหมุนตรง อ่ะสิบหมุนตรงนี้ไม้สามสิบ อู้สวย อู้ทำจัดหกสิบเจ็ดเอง
Nice. Yes!
แอชูก้าเคยเล่นเกมนี้ได้แตกหมื่นเลยนะ
Nice. Yes!
บางคนบอกว่าช่วงเวลามีความเกี่ยวข้องนะคะ
Nice.
บางคนบอกว่าเป็นความเชื่อ
Excellent.
อัลกอริทึม
Come on.
ถ้าเกิดวันนั้นมีคนเล่นเยอะเราก็มีโอกาสที่จะได้ ถ้าคนอื่นเสียเราก็มีโอกาสที่จะได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นะ ฟังหูไว้หูนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ทุกคนเลย เชื่อแบบไหนเอาแบบนั้นนะ โดยส่วนตัวแอดรู้สึกว่ามัน ส่วนหนึ่งก็ดวง ส่วนหนึ่งก็อัลกอริทึมนะแต่ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะ
Nice. Excellent.
สวยดอกนี้สองร้อยสี่สิบเบาจัด
Great job.
bet สี่สิบต้องจ่ายแล้วไหม โอ้โห ไม่มา
Yes! Nice. Yes! Wow!
อ้าว ไหลอยู่นะ ปรับขึ้น bet ห้าสิบค่ะ ตอนนี้ โอ้โห ถือว่า bet สูงอยู่นะ ห้าสิบ สิบหมุนก็ห้าร้อยแล้วนะเธอ โอ้บาวตี้จ่ายเรานิดนึงได้ไหม
Nice. Great job.
อ้าว ดอกนี้สวยเท่าไหร่ ดอกแรก สองร้อยหกสิบสอง
Yes! Wow!
ว้าว ต้องไหลต่อนะคะทุกคน ถ้าไม่ไหลต่อตัวคูณไม่ได้ใช้นะ
Nice.
อือหือ
Excellent.
ไม่มาจ้ะ สุดจัดประหลัดบอกจริง ขอไม้หกสิบแล้วกัน
Yes!
คิว
Nice.
อู้หู และแล้วและแล้วก็ถึงเวลาโอ้โหไม่มาจัดเลยเธอ
Yes!
โอ้ยสวย
Wow!
อืมไม่มาจริง และแล้วก็ไม่มาจริงๆโอ้ตอนนี้ bet เจ็ดสิบ scatter ไม่ลงเลยโอ้โหตั้งแต่เล่นมานะ
Nice.
แอดเพิ่งเคยเห็นก็ครั้งนี้แหละ scatter ไม่ลงในเหนียวจัด
Yes!
ปั่นมาเป็นร้อยสองร้อยหมุนแล้วนะ โอ้ ลงมาล่อตัวเดียวเท่านั้นโอ้ย
Nice.
เกินไปเกินไปอะไรมันจะเกลือขนาดนี้ทุกคน
Yes!
คิว
Nice.
อู้ คิวทั้งเค โอ้ย เกลือจัด
Yes!
ตอนนี้เราไล่ bet ทุก bet นะคะสิบหมุนซึ่ง ดำเนินมาถึง bet ที่เก้าสิบแล้วสิบหมุนตรงนี้
Nice.
นาฬิกาได้อยู่โอเค
Excellent.
เอและคิวอู้ไม่มาเธอโอ้เธอเธอเธอทำไมทำงี้กับเรา
Come on.
เอาละค่ะเอาละค่ะตอนนี้แอชูก้าเริ่มเกลือแล้วนะ
Nice.
ไม่จ่ายจริงๆทีแรกคิดว่า bet ต่ำๆมันอาจไม่จ่ายได้แต่ bet สูงขึ้น อาจจะจ่ายเรามาบ้างนะ
Nice.
ตอนนี้ bet เก้าสิบแล้วก็ยังคงทรงเกลืออยู่เลยอะ ตอนนี้เรามาถึง bet ร้อยเอามาดูซิมันไม่จ่ายแล้วน่าจะหนีแล้วทุกคน
Nice.
เริ่มต้นศักราชใหม่เกมใหม่ช่องใหม่ก็เกลือเลยทีเดียว โอ้โห
Yes!
มีคูณไม่ได้ใช้เอาได้สองร้อยมา คิวเต็มกระดาน
Nice.
ตรงนี้ไหลต่อตรงนี้นึงจะน่ารักมากก็ไม่ไหลจริงๆไม้ร้อยยี่สิบคิดว่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนทุนเราร้อยล้อแล้วตอนเนี้ยหกพันกว่าเลยสองพันเอง โอ้กับดำสาวบาวตี้เหนียวจัดเลยอะ โอ้โห ไม้ร้อยยี่สิบก็แล้วนะคะสิบหมุนไม่มาโอ้โหเป็นไปได้แล้วเป็นไปแล้ว อ้าวไหนๆก็ได้หมดหมดไปเลย
Yes!
ช่องอื่นอาจจะโชว์ความปังนะความแตกหนักจัดเต็มมาช่องเราโชว์ความเกลือแล้วกันนะขอฉีกกดทุกคนนะอู้เธอ
Nice.
scatter ลงดอกสุดท้ายในการที่เราเกือบจะตุยเย่วัตนาเบอยู่แล้วนะเอาคูณเท่าไหร่ดีคะเอากลางๆแล้วกันชีวิตเดินสายกลางสิบหมุนสามคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณยี่สิบไป scatter เข้าแต่เราจะปังเป้า โอ้โหเงียบอย่างนี้ ตัวคูณไม่ได้ใช้นะ อ้าวคูณหกไหลต่อนั่นแหละคูณเก้าขอสักทีโอ้ เอาตัวนี้ตัวแพงค่ะทุกคนหกร้อยไหลต่ออย่างนั้นขออีก
Nice. Excellent. Great job.
โอ้โห ห้าหมุนที่เหลือเธอ กัปตันซาวบาวตี้ขอดูคูณยี่สิบเป็นบุญตา อ้าวคูณเก้าคูณยี่สิบอ้าวเกือบหลับกลับมาแล้วจ้า
Come on.
จากนี้เท่าไหร่ขออนุญาตไม่กดข้ามขอชื่นชมความงามของกัปตันสาวนิดนึงห้าพันหกร้อยแปดสิบแปดโอเคแอจูก้ากลับมาแล้วทุกคน สี่หมุนตรงนี้ เอาอุ้ย แลดูแล้วจะไม่เข้าแน่เลยดูทรงแล้วขอสองหมุนสุดท้ายจ่ายเราหน่อยเพื่อน
Nice.
โอ้โหจ่ายเท่านี้เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าจ่าย เกือบหลับและกลับมาแล้วโอ้โหเธอเราไล่ทุก bet นะคะจนมาถึง bet ที่ร้อยหกสิบเอาสิ เอาเอาให้หมดหมุนเลย bet เราไล่ทุก bet นะคะจนถึง bet ที่ร้อยหกสิบซึ่ง ทุก bet ก็คือสิบหมุนสิบหมุนมาโดยตลอดนะโอ้โหไม่เข้า scatter มาเข้าที่ bet ร้อยหกสิบเธอนึกดูเนี่ยกี่ร้อยหมุนอะ และแล้วก็กลับมาได้เนี่ยถือว่าพอใจแล้วนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ตอบสนองความใคร่ส่วนตัวของไอจูก้าเองฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสวัสดีค่ะ